สวัสดีครับขอบคุณลูกค้ามากครับที่รับชมนะครับ อันนี้เป็นปืนเติมสต็อกนะฮะเป็นอะไหล่ด้วยเนาะเป็นพวกแก๊สซิลิโคนนะครับ ก็เป็น เติมสต็อกครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ก็ทำให้เลยเหมือนเดิมนะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาแล้วกันร้านเราก็มันอย่างนี้แหละฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านเรื่อยๆมาเรียง นี่ก็เป็นกล้อง scope นะครับของนี่นะครับผมอะไรนะฮะยี่ห้อ บัต บัตเซลหรือเปล่า บัตเซลหรือเปล่าอ่านว่าไง บียู
บัสเนล
เออบัสเซลครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสามขีดเก้าคูณสี่สิบหน้าสี่สิบนะฮะก็เก้าเท่านะครับผมเหมือนกับรุ่นที่ติด
บัสเนล
sniper เอ็ม พี ศูนย์ สามอะไรพวกนั้นมาเนาะ นี่ครับก็สนใจก็สั่งซื้อไป นั่นได้นะครับ ถ้าปืนของท่านเป็นปืนไฟฟ้าปืนอะไรจะติด scope ไม่มีก็สั่งซื้อได้นะฮะ นี่ครับก็ผมว่าก็ใช้ได้นะพอ <laughs> เห็นแบบชัดแจ๋วดีนะฮะมีผ้าให้ด้วย นะครับเป็นของยี่ห้อนี้เนาะ ผมว่ามันโอเคนะ อ๋อก็เป็นข้างนอกนี่เนี่ยมาเดียวถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ก็มีขาจับให้พร้อมนะฮะ นะครับมีมาพร้อมเลย โอเคนะครับผมโอเคเนาะต่อไปก็จะเป็นปืนชักยิงนะครับ อ่า ซี หนึ่งเก้าหนึ่งก็มาเติมนิดหน่อยแล้วกัน แต่รุ่นนั้นหมดนะฮะ ซี สอง นี่ <laughs> แรงๆนี่คือสินค้าขาดตลาดเสียดายกัน เราก็สั่งมาน้อยก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ บริษัทนำเข้ามาใหม่ก็สั่งใหม่นี่ก็จะมีลูกแถมให้นะครับทุกกล่องนะฮะ ครับรุ่นใหม่ล่าสุดก็ถือว่าพอเล่นได้นะฮะความแรงก็ประมาณก็ พอเล่นได้ไม่ไม่ถึงก็แรงมาก ก็โอเคนะผมเอาไว้ในกล่องก่อนแล้วกัน ออกจ้างนะครับ แน่นมากเลยโอเคก็ ยูนิต ซี นะครับก็รุ่นนี้ใกล้จะหมดแล้วครับก็ สิบเก้า Gen ห้า เก้า เอ็กซ์ สิบเจ็ด Gen ห้า ก็ไม่มีครับสั่งไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้ก็จะมีฮาแคปาเข้ามาที่เอามาวันแรกก็ลูกค้าสั่งซื้อแล้วก็น่าสะสมหนักมากนะฮะ มีเจาะพอด้วยเป็นสีชุบทองด้วย นะครับราคาเท่ากับก๊อกนะฮะของ อี เอ็น ซี น่าสะสมอีกรุ่นครับนี่ก็มีซิลิโคนมาเติมสต็อกแล้วก็ลายพรางครับโอเคนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะฮะ คราวนี้ก็แล้วกัน เท่ <laughs> ดีก็สินค้าเราจะเติมมาเรื่อยๆนะฮะสนใจรุ่นไหนก็สอบถามได้นะฮะมีทั้งปืนบีกันปืนเจลปืนโฟมปืนแบงกันปืนฝากขายนะฮะแล้วก็จักรยานไฟฟ้าของเราครับพร้อมบริการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพบกับคลิปสินค้าเติมสต็อกใหม่ๆนะครับ